สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่หมีพยากรณ์นะครับผมวันนี้เราอยู่ในช่วงแกะกล่องลองไพ่กันนะครับ วันนี้เราจะมาลองไพ่ขลังไพ่ออราเคิลฝีมือของคนไทยที่มีความนิยมค่อนข้างสูงในช่วงนี้เลยครับ จะเป็นอย่างไรนั้นเราตามไปดูกันเลยครับ ครับผมเราก็จะเริ่มมาดูไพ่ขลังกันเลยนะครับผมหน้าปกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมีคำว่าขลังนะครับขลัง Oracle Cards นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี เล่นทองใดๆนะครับไพ่สำรับเนี้ยเขาจะผลิต 800 สำรับ นะครับผมอันนี้เป็นสำรับที่ 314 แต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับผมเท่าที่ทราบปัจจุบันก็จะมีรุ่น 2 และคิดว่ารุ่น 3 ก็น่าจะมาในเร็วๆนี้นะครับด้านหลังกล่องนะครับผมก็คือจะมีบอกเหมือนกันขลัง Oracle Cards แล้วก็มี Made in Thailand นะครับแล้วก็มีรูปองค์พ่อพระพิฆเนศซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในการ์ดด้านหลังในการ์ดด้วยนะครับ ด้านนี้นะครับผมก็จะมีบอกว่าเนี่ยสำหรับนี้นะครับผมมีบรรจุทั้งหมด 90 ใบนะครับแล้วก็จะมี QR code อันนี้ที่ผมต้องปิดไว้นิดนึง <laughs> เพื่อที่สแกนเอาไว้ดูวิธีการใช้และความหมายของแต่ละใบนะครับผมโอเค วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูไพ่ข้างในกันนะครับผมเขาก็จะแถมไพ่ตัวเลขมาให้ด้วยนะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับผมก็คือจะเป็นกำยานนะครับผมแล้วก็มีควันขึ้นมาไพ่เนี่ยมีการเคลือบด้านนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเกลี่ยหรือว่าสลับสับไพ่เนี่ยง่ายมากๆเลยครับผมไพ่ที่เขาแถมมานะครับผมก็คือจะเป็นตัวเลข 1-9 นะครับแล้วก็มี0ด้วยนะครับผมนะสำหรับท่านใดที่อยากจะเสี่ยงทายเลขนะครับผมก็สามารถใช้ตัวสำรับนี้ได้เหมือนกันนะครับโอเคมา ครบแล้วเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับผม ด้านหลังนะครับผมก็คือจะเป็นกำยานเนาะแล้วก็มีควัน นะครับผมพาดูสันก่อนโอ้โห ลงทองซะแบบอลามเหลือเกินนะครับผมค่อนข้างสวยงามแล้วก็อย่างที่บอกเคลือบด้านนะครับผมจะเกลี่ยจะสับไพ่ยังไงก็ง่ายนะครับโอเคเรามาไล่ดูกันเลยนะครับแนวอาร์ตข้างในครับผมก็คือจะเป็นไพ่ขาวดำนะเป็นลายเส้นขาวดำที่มีความวิจิตรแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับผมทั้ง 90 ใบ โอเคครับผมหลังจากที่เราไปดูไพ่ทั้งหมด 90 ใบและบวกไพ่ตัวเลขอีก 10 ใบนะครับเรามาลองใช้ไพ่ขลังกันดูนะครับผมลองตั้งคำถามดูเนาะปกติครับผมก็จะจั่วทีละ 3 ใบเนาะครับผม ลองมาตั้งคำถามกันดูนะครับผมสำหรับโชคลาภนะครับผมสำหรับคนที่มาดูในคลิปนี้นะครับผมจะมีโชคลาภไปในทิศทางใดในเดือนธันวาคมนี้นะครับผมก็จะลองเลือกมา 3 ใบนะครับผมใบที่ 1ใบที่ 2 แล้วก็ใบที่ 3 นะครับผม โอ้ขึ้นพระโพธิสัตว์กวนอิมไขว่คว้านะครับผมแล้วก็เย็นชานะครับผมไพ่เนี่ยผมก็จะ ใช้ความรู้สึกนะครับผมบวกกับที่ไปอ่านมาเนี่ยครับผมที่เขาส่งเป็น QR code มาให้นะครับก็จะลองมาประเมินความหมายดูนะครับผมไพ่ก็แนะนำว่าเอ้ยช่วงนี้เนี่ยเหมาะนะครับผมลองไปขอพรกับพระโพธิสัตว์กวนอิมดูนะครับผมเจ้าแม่กวนอิมดูท่านอาจจะประทานพรให้นะครับสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณใฝ่ฝันอยู่นะครับผมสิ่งที่นิ่งๆมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมถ้าเราไปขอพรจากองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยท่านจะประทานพรให้เราประสบความสำเร็จลุล่วงนะครับผมโอเค ทีนี้นะครับผมลองอีกข้อหนึ่งนะครับผมไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะครับกับคนที่มาดูคลิปนี้อยู่นะครับผมไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมกับคนที่มาดูคลิปนี้อยู่นะครับโอเคเปิดมาดูเลย ยุแยงนะครับผมพลิกแพลงนะครับและความสำเร็จโอ้คนที่มาดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็จะตีความหมายว่าช่วงนี้คุณต้องดีลกับคนค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้วก็จะมีคนเนี่ยที่อาจจะเข้ามายุแยงหรือทำให้เราตัดสินใจอะไรพลาดตัดสินใจอะไรผิดนะครับผม เราเนี่ยจะต้อง แยกแยะให้ออกนะครับผมแล้วก็พลิกแพลงนะครับผมฟังหูไว้หูนะครับหรือว่ามีปัญหาอะไรเข้ามาเราก็ต้องปรับตัวให้ได้นะครับผมเพราะว่าความสำเร็จเนี่ยรอเราอยู่นะครับ โอเค อ่ะลองดูบ้างสำหรับเลขเด็ดเลขเด็ดนะครับผม เลขเด็ดคนที่เข้ามาดูคลิปนี้อยู่นะครับผมไพ่ เชียร์เลขอะไรนะครับเดี๋ยวเอาสักกี่ตัวดีอ่ะเอาสัก3ตัวแล้วกันนะครับเอาสัก3ตัวเนาะโอเค เอาสัก3ตัวนะครับ คนที่มาดูคลิปนี้อยู่นะครับผมเลขเด็ด3ตัวนั้นคือเลข6นะครับผม2นะครับผมแล้วก็9นะครับ629นะครับคุณเห็นยังไงคุณเห็นเลขนี้จัดวางยังไงลองไปเสี่ยงทายกันดูนะครับผมโอเคครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวไพ่ขลังนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวไพ่ขลังนะครับถ้าใครชอบไพ่สำรับนี้ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับใหม่หมีพยากรณ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ